ชาวราศีตุลทุกท่านก็ขอ สวัสดีและก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ในรายการของเรานั่นก็คือ ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็ได้พบกันอีกครั้ง กับชาวราศีตุลก็นับว่าเป็นดวงชะตาของเราที่ได้มาบรรจบพบกันอีกครั้งวันนี้เราก็จะมาพูดถึง ในเรื่องดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลว่าภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างหรือจะมีการที่เรียกว่าโยกย้ายในเรื่องของแต่ละอย่างหรือว่าการทำงานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราโดยที่เรียกว่าเราก็ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวบางสิ่งบางอย่างนั้นเราไม่ทันระวังเราก็ไม่ทันรู้ตัวไม่ทันตั้งตัวอันนี้ก็ขอให้ท่านได้เข้ามารับฟังคลิปของเราในช่วงนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของที่เราจะต้องระวังกันก่อนในช่วงของเดือนกันยายนนี้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกันและอีกวันหนึ่งคือวันที่สิบเก้าดาวพระพุธก็เข้า อยู่ในราศีกันอีกเช่นเดียวกันในช่วงของสองอย่างนี้ที่ดาวทั้งสองได้เข้าไปอยู่ในราศีเดียวกันจึงทำให้เราจะต้องมีการระวังหรือว่าระแวงกันเกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับชาวราศีตุลอีกเช่นเดียวกันท่านก็จะต้องระวังในเรื่องของการทำงานหรือว่าการทำมาหากินเงินทองของท่านอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านก็ต้องระวังเอาไว้ให้ดีในเรื่องของการงานเรามาพูดถึง การงานกันก่อนว่าถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับคนส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆถ้าหากว่าเราไปอยู่รวมกันหลายคนอาจจะมีการแข่งแย่งชิงดีหรืออาจจะมีการชิงไหวชิงพริบกันก็ได้ บางทีบางครั้งนั้นจะเกิดการอิจฉา ซึ่งกันและกันจะทำให้งานของท่านนั้นทำไปด้วยความ หวาดระแวงบางทีบางครั้งจะมีคนมาคอย จับผิดเราอยู่เสมอในช่วงนี้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะเกิดขึ้นได้การทะเลาะเบาะแว้งการทำงานในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันจะต้องระวังให้ดีการพูดการจาบางทีบางครั้งนั้นพูดดีก็จะกลายเป็นร้ายบางทีบางครั้งดวงชะตาอาจจะไม่สมพงกันบางทีบางครั้งนั้น ไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรแต่พอเราเห็นเขาแล้วเขาก็ไม่พอใจเราบางทีเราก็ไม่พอใจเขาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงชะตาราศีหรือว่าดวงไม่สมพงกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลในช่วงของวันที่สิบเจ็ดกับวันที่สิบเก้านี้ท่านระวังอาจจะมีเรื่องมีราวทะเลาะกันได้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านจะต้องระวังท่านท่านจะต้องทำใจเย็นๆเข้าไว้ และในเรื่องการงานถึงจะไปได้รอดบางทีบางครั้งเรา ได้ยินกับหูกับตาอะไรกับเขามาว่าอะไรเราเราก็ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะจะได้ไม่มีเรื่องมีไม่มีราวอะไร และอยู่กันไปก็เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยในตัวเขาเองเขาอาจจะต้องออกไปจากเราหรือว่าออกไปจากชีวิตเรา ก็เป็นไปได้ในช่วงต่อไปนี้ ในช่วงของเดือนกันยาที่ว่านี้ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องทรัพย์สินเงินทองในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะให้ใครขอหยิบขอยืมอันนี้ต้องให้คิดหนักๆถ้าหากว่ามีการเซ็นสัญญงสัญญาอะไรในช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังอาจจะมีการล้มเหลวหรืออาจจะมีการสัญญานั้นบางทีบางครั้งเราไปเซ็นค้ำประกันอะไรกับใครก็จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนหลังๆบางทีบางครั้งนั้นเราจะต้องเกิดการรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเขาอาจจะทิ้งสัญญา หรืออาจจะทิ้งคำพูดคำจาของเขาก็ได้จึงทำให้ตัวเรานั้นต้องเดือดร้อนเพราะฉะนั้นในเรื่องการเซ็นสัญญาหรือการให้เงินให้ทอง กับใครในช่วงนี้ท่านระวังให้ท่านคิดจงหนักๆให้คิดมากๆถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงได้ จะเป็นการดีในเรื่องของการที่เรียกว่าเงินทอง เงินทองนั้นมันเป็นเปรียบเสมือนดาบสองคม ถ้าหากว่าเราให้เขาไปก็ดีถ้าหากว่าเราไม่ให้เขาไปก็ไม่ดีกับตัวเราบางทีบางครั้ง เราไม่ให้ก็มีเรื่องมีราวบางทีบางครั้ง เราให้เขาไปก็มีเรื่องมีราวตอนหลังเกิดขึ้น ในช่วงนี้ก็ถือให้ให้เราหลบเลี่ยงได้จะเป็นการเป็นการดีเพราะว่ามันเป็นดาบสองคมในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราก็จะมีความสุขเราหลบเลี่ยงในเรื่องของการให้ขอหยิบขอยืมเราควรจะสงสารตัวเรามากกว่าที่จะสงสารตัวเขาในช่วงนี้ ในช่วงของนี้ในช่วงต่อไปนี้ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคบคน คบคนในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันเขาอาจจะไม่ค่อยจริงจัง อะไรกับเราเขาอาจจะมาเพื่อ หาผลประโยชน์ในตัวเราหรืออาจจะมาตีสนิท มาพูดมาจาชักชวนให้ท่านหลงคารม หรือบางทีบางครั้งก็จะมาหลอกลวงเอาเงินเอาทองจากเราไปก็ได้ เปรียบเสมือนท่านอาจจะเจอเจอพวกมิจฉาชีพในช่วงนี้ ให้ท่านระวังจะทำอะไรหรือเขาโทรมาพูดจาอะไร ให้ท่านใช้ความพินิจพิจารณา หรือว่าคิดดูให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะต้องระวังอย่างหนักในเรื่องของแต่ละอย่างนั้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านมีเงินทอง ก็ระวังจะหล่นหายหรือว่าจะเลี่ย หรือว่าจะหลงลืมเขาไว้ในที่ไหนบางทีบางครั้งอาจจะมีคนใกล้ตัวของท่านนั่นแหละหยิบขโมยไป ท่านอาจจะต้องระวังให้เป็นการดีในช่วงนี้ ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนั้นก็มีอีกหลายอย่างสุดที่จะพรรณนาให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า นี้ท่านระวังบางทีบางครั้งเราพูดหรือว่าเราจาอะไรกับใครอาจจะไม่เข้าหูเขาบ้าง หรือว่าเขาอาจจะมีปฏิกิริยาไม่ชอบเรา อันนี้ท่านระวังไว้ให้ดี การทำมาหากินอีกเช่นเดียวกัน หรือบ้านชิดติดกัน อันนี้ท่านระวัง อาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกับท่านอีกก็ได้ อาจจะมีเรื่องของเก่าๆ หรือเรื่องของเดิมๆนั้น เขาอาจจะรื้อฟื้นขึ้นมาอีก อาจจะต้องมีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้งกัน จะทำอะไรในช่วงนี้ถ้าท่านหลบได้ก็หลบ ทำใจเย็นๆไว้ก่อนจะเป็นการดี แต่พอมาถึงในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ดาวพระศุกร์นั้นก็จะเข้าสู่ในราศีตุล ซึ่งในช่วงนี้ดาวพระศุกร์จะเข้าสู่ในราศีตุลก็คือเข้ามาสิงอยู่ในราศีของเราก็จะถือว่าในช่วงนี้ ดาวพระศุกร์นั้นจะส่ง กระแสหรือว่าจะส่งดวง ให้วินอาให้ ดวงชะตาของท่านนั้นได้เกิดความสดใสเกิดขึ้นชาวราศีตุลทุกท่านเมื่อดาวพระศุกร์เข้าอยู่ในราศีของเราในช่วงนี้เราจะมีความสดใสสว่างไสวจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จสิ่งที่เลวร้ายที่ในช่วงก่อนนั้นก็จะคลี่คลายหายไป โดยปริยาย ในช่วงของดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุลคือราศีตะของเรานั่นก็จะทำให้ดวงชะตาของเราได้มีการ โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดจะทำอะไร ในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนค้าขายหรือว่าจะลงทุนเปิดกิจการห้างร้านอะไรใหญ่ๆใหม่ๆอะไรก็ได้ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนหรืออาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสน ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการลงทุนรับรองว่าท่านจะไม่ขาดทุนจะมีคนคอยช่วยอุดหนุนและจะมีคนคอยค้ำจุนท่านอยู่มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ กำลังใจท่านอีกในเรื่องการค้าขายก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วท่านจะขายดิบขายดีมีเงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้การเงินก็อีกเช่นเดียวกันท่านมีรายได้ที่ดีในช่วงนี้จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน หลายช่องทางรวมถึงการเงินการทองที่ท่านเคยรอคอยมาในช่วงก่อนนั้น ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันงานเงิน งานหรือว่าเงินทองที่ท่านเคยรอคอยมานั้นก็จะมาหาท่านด้วยความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งท่านไม่ต้องออกแรงหรือว่าไม่ต้องเหนื่อยอะไรในช่วงนี้เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน อย่างมากมายในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุลของเราในวันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนกันยายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นดีในช่วงนี้อาจจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากชาวราศีตุลในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าท่านจะลองเสี่ยงเสี่ยงซีแล้วเอามาตีเป็นเลขก็จะได้ในช่วงนี้บางท่านอาจจะได้มาจากตัวเลขที่มาจากความมืดหรือความขวัญอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ท่าน โชคดีกันทุกคนบางทีบางครั้งนั้นเลขก็อยู่ใกล้ๆตัวของท่าน อาทิเช่นเลขบ้านหรือว่าเลขบัตรประชาชนในช่วงท้ายหรือจะเป็นทะเบียนบ้านทะเบียนรถอันนี้ก็อาจจะปรากฏเป็นโชคเป็นลาภให้กับตัวของท่านได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีตุลท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านรีบไฟฟ้าไว้เลย ก็ถือว่าเป็นดวงชะตาของท่าน ที่ดีในเรื่องของคนรักความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าดี ถ้าหากว่าท่าน มีเวลาว่างก็ชวนกันไปทำบุญทำทาน ตักบาตรหรือว่า ทำทาน ทำสังฆทานหรือว่าจะทอดผ้าป่าในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเข้าพรรษาบุญทานนั่นถ้าหากว่าท่านทำไว้จะเป็นการดีจะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้แข็งแกร่งก่อนนอนสวดมนต์สวดพร ขอพรไหว้พระจะเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน ความรักของท่านก็จะสดชื่นยั่งยืน และก็ถาวรต่อไปสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ ในช่วงนี้ท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้ คนที่แอบรักหรือว่าแอบมอง ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเอง ท่านก็จะรู้ในช่วงนี้อาจจะมีคนหมายปองท่านอยู่ ถ้าหากว่าท่านได้มาเป็นเนื้อคู่ก็จะดีในช่วงต่อไป เขาอาจจะเป็นผู้นำ ที่ดี เขาอาจจะเป็นช้างเท้าหน้านำพาครอบครัวให้มีความสุขและมีความเจริญต่อไป ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านจงมีความสำเร็จไม่ว่าจะนึกคิดและจะทำอะไรในช่วงของเดือนกันยายนในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุล ซึ่งเป็นราศีของเราจึงนำพาให้ดวงชะตาและโชคลาภนั่นมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้น การทำมาค้าขายหรือสิ่งแวดล้อม รอบตัวของเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงชะตาของเราก็ดีในเรื่องของสุขภาพ และพรานามัยในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านเคยเป็นโรคเก่าๆหรือว่าเป็นโรคเรื้อรัง ในตอนนี้ก็อาจจะดีขึ้น เพราะว่าดวงชะตาของท่านเริ่มดีแล้ว อาจจะทุเลาหรือว่าอาจจะเบาบางลงได้ สำหรับโรคเก่าๆก็จะคลี่คลายจางลงไปได้ ในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา ฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังสิ่งไหนที่ดีก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ละเว้นเขาไว้ เพราะฉะนั้นการฟังนั้นบางทีบางครั้งก็เกิดขึ้นกับตัวเรา บางทีบางครั้งก็ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเราดูโดยรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกัน ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดี